ดีจ้า สวัสดีเด้อ ดาวเรือง สวัสดีท่าแม่ เพิ่นน่ะเพิ่นอยากกินเหี้ย โดหัวเข้ามาล่ะพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนะเพิ่น ฝนก็ตกยังมือพี่น้องมาเบิ่งนะเพิ่น ฝนตกยังมือ ฝนตกยังมือเด้อมื้อนี้ ใครอยู่เข้ามาอั่นเรือนก่อน เข้ามาบ้านก่อน คันบ่นั้นมันติดฝนอยู่ไร่แท้ล่ะพี่น้องเอ้ย อืม มื้อนี้อากาศก็บ่ร้อนล่ะจ้ามื้อนี้ฝนตก อากาศเย็นสบาย มื้อนี้ อืม ก็เลยย่างมาสำรวจเบิ่งคอกซื่อซื่อล่ะจ้าว่ามันเปียกบ่หั้นเดะ ย่างมาสำรวจคอกวัวเบิ่งว่ามันนั่นเปียกบ่ อืม ก็ ก็บ่เปียกก็โอเคอยู่จ้า คอกวัวก็ได้ แต่ว่าอยากรั่วอยู่หลังคาหม้องหั้นอยากรั่วอยู่ อืม สิได้หาอิหยังมาปิด อืม อันนี้วัวก็กินหญ้าอิ่มแล้วเด้อจ้านี่ เพราะว่าเอาหญ้าให้กิน ตอนที่กลับมาบ้านนั่นล่ะ เกี่ยวอยู่ไร่อ้อยมาให้มันกินเนาะ มันก็กินเล็มกินจนเบิดแอดแลดเลยพี่น้อง ละเบิ่งนะเพิ่นก็ หญ้าน้อยหญ้าใหญ่ก็กินเบิด อืม โอ๊ย ไก่อาบน้ำตากฝนแล้วทีนี้ พู้นน่ะ เอ้อ อืม ฝนตก ฝนตกยังมื้อเลยพี่น้อง ทางพู้นฝนตกบ่พี่น้อง ตกคือทางพี้บ่จ้า อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อ ฝนตกอีหล่าบ่ร้อนแล้วบัดนี้ พี่น้องบรรยากาศ อืม อันนี้ก็หญ้าหลังบ้านเด้อจ้าเด้อ ปลูกหญ้าหลังบ้าน หญ้าหวาน หญ้าเนเปีย หญ้าลูซี่ ปลูก อันนั้นก็เป็นคอกเฟียง ไว้ท่าให้มันกินเนาะพี่น้องเนาะ เออเพิ่นน่ะเพิ่นยืนเพิ่นอิ่มคัก อ้าวสำหรับคลิปนี้ อั่นสิได้กราบลาพ่อแม่พี่น้องป้องปายเด้อจ้าเด้อ มาพอดีมาสำรวจเบิ่งคอกซื่อๆดอก เออว่ามันเปียกบ่เพราะว่าฝนตกยังมื้อมื้อนี้ ก็สรุปว่าบ่เปียกปานใดดอกวัวก็นอนได้อยู่ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกเด้อพี่น้องเด้อขอขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านที่บ่ปะบ่ถิ้มกันเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณ ทุกคนเด้อที่เข้ามากดติดตามรับชมที่ช่องคิมมี่ Channel เด้อจ้าเด้อ ที่มาให้กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า